ในส่วนของกทมเองเนี่ยเราก็ไม่มีนโยบายที่จะให้มาฉายภาพบนอาคารของกทมนะเพราะว่ามันอยู่นอกเขตที่เราทำให้ ใช้หาเสียงแล้วมันเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วก็อาจจะมีผลเรื่องคนดูแล้วก็คนขับรถในแง่ของเรื่องความปลอดภัยอะไรที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็ได้แจ้งมาแล้วนะส่วนเรื่องจะผิดกกตหรือไม่นี่คงเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงอันนี้คงไม่ได้เกี่ยวกับเราก็คงต้องมีการเสนอให้กกตอีกทีว่าอนาคตเรื่อง projection บนตึกใช้ได้ไหมแล้วก็คงไม่ได้เกี่ยวกับข้องเฉพาะกทมอย่างเดียวหรอกคงเกี่ยวกับเรื่องว่าไปเที่ยวไปฉายบนตึกเอกชนเป็นอย่างไรคิดค่าใช้จ่ายอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกกตต้องชี้แจงกับผู้สมัครอีกทีหนึ่ง ก็คือทางท่านทิพานัน ศิริชนะนะผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติได้ทำหนังสือท่านขจิตมาก็ขออนุญาตใช้สถานที่ลานริมแม่น้ำสวนหลวงพระรามแปดซึ่งเป็นสถานที่ที่เราอนุญาตให้ใช้ปราศรัยหาเสียงแล้วนะและก็ได้มีการเข้าใจว่ามีแนบรูปรูปรายละเอียดมา ก็เข้าใจว่าตอนเข้าใจว่าตอนที่เราอนุญาตไปเนี่ยเข้าใจว่าเป็นการหาเสียงปกติไม่ได้ทราบว่ามีการให้มีฉาย projection ไปบนเสาสะพานด้วยเพราะจริงแล้วตัวเสาสะพานเนี่ยไม่อยู่ในพื้นที่ที่เราอนุญาตให้ใช้หาเสียงนะครับแล้วก็ตัวสะพานเนี่ยไม่ได้อยู่ในส่วนของสวนแต่เป็นส่วนของสำนักโยธาเป็นผู้ รับผิดชอบซึ่งพอเราทราบแล้วจริงแล้วก็คง ไม่อนุญาตให้การมีการฉายนะพอเราเห็นว่าจริงแล้วการฉายบนเสาเนี่ยอาจจะมีประเด็นในแง่ที่ว่าเรื่องคนขับรถไปขับรถมาเรื่องความสนใจเรื่องพื้นที่ที่อยู่นอกที่เรากำหนดไว้ก็ได้คงได้แจ้งมาแล้วว่า คงไม่ได้อนุญาตให้ฉายตรงนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดจะหาเสียงในพื้นที่ที่กำหนดเนี่ยก็ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรถามว่า ผมว่าคงไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ถูกต้องอะไรนะทางผู้สมัครเองเขาก็ได้เขียนมา ว่าจะขอฉายข้อความแต่เราอาจจะ ไม่ได้เห็นตรงนี้ชัดเจนนะเพราะตอนที่ขอมาเหมือนกับว่าคงมีคนขอปราศัยเยอะ เป็นพื้นที่กำหนดไว้แล้วเลยไม่ได้รู้ละเอียดว่ามีการขอฉายข้อความพอเราเห็นว่ามีการทำที่อาจจะไม่สอดคล้องหรือว่าอยู่นอกพื้นที่เนี่ยเดี๋ยวคงแจ้งทางผู้สมัครไปนะเพราะในส่วนของกทมเองเนี่ยเราก็ไม่มีนโยบายที่จะให้มาฉายภาพบนอาคารของกทมนะเพราะว่ามันอยู่นอกเขตที่เราทำให้ ใช้หาเสียงแล้วมันเป็นพื้นที่สาธารณะแล้วก็อาจจะมีผลเรื่องคนดูแล้วก็คนขับรถในแง่ของเรื่องความปลอดภัยอะไรที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ ก็ได้แจ้งมาแล้วนะส่วนเรื่องจะผิดกกตหรือไม่นี่คงเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงอันนี้คงไม่ได้เกี่ยวกับเราก็คงต้องมีการเสนอให้กกตอีกทีว่าอนาคตเรื่อง projection บนตึกใช้ได้ไหมแล้วก็คงไม่ได้เกี่ยวกับข้องเฉพาะกทมอย่างเดียวหรอกคงเกี่ยวกับเรื่องว่าไปเที่ยวไปฉายบนตึกเอกชนเป็นอย่างไรคิดค่าใช้จ่ายอย่างไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางกกตต้องชี้แจงกับผู้สมัครอีกทีหนึ่งแล้วเรารับผิดชอบในส่วนของเราก็สรุปว่า มีการขออนุญาต นะในพื้นที่ซึ่งพื้นที่สองพื้นที่เนี่ยใต้สะพานพระรามแปดกับสวนหลวงพระรามแปดเนี่ยเป็นที่อนุญาตให้ปราศัยหาเสียงนั้นในจดหมายที่ต่อไปเนี่ยก็คือว่าเราตอบว่าการขอใช้สถานที่ปราศัยหาเสียงบริเวณสวนหลวงพระรามแปด ซึ่งเราคิดว่าเป็นการหา ปราศัยปกติ แต่เอกสารแนบเนี่ยเขามีพูดอยู่เรื่องการฉายข้อความที่ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนขอนะก็แต่ว่าเราอาจจะไม่ดูละเอียดตรงจุดนี้เราก็เลยอนุมัติว่าให้ใช้หาเสียงปกติได้แต่พอเราพบก็คงแจ้งว่าอันนี้มันอยู่นอกพื้นที่ที่เราอนุมัติไว้มันเป็นพื้นที่ของสำนักโยธาแล้วก็ไม่ได้มีจุดประสงค์ให้พื้นที่นี้สำหรับการหาเสียงนะครับก็คงประมาณนี้คงไม่ได้มีอะไรที่ซับซ้อนมากนะแล้วก็ไม่ได้มีการเอื้อประโยชน์ให้ใครก็ผมว่าทุกคนก็พยายามทำตามระเบียบนะแล้วก็พอมีข้อที่ต้องปรับปรุงแล้วก็แจ้งให้ทางทางพรรคก็ทราบครับ
ขณะนี้เนี่ยเอ่อกกตต้องพูดให้ชัดเจนว่าการใช้อยู่ในโพสต์ใหม่นะผมบอกว่ากกตต้องพูดให้ชัดเจนว่าการยิงเลเซอร์ไปในที่สถานเอ่อสถานที่สาธารณะเนี่ยทำได้หรือทำไม่ได้ นะครับถ้าบอกว่าทำได้เนี่ยมันก็เดี๋ยวก็จะมียิงขึ้นตึกใบหยกกันละ
อืม อืมเอาที่
แต่ถ้าอ่า
อืม
ถ้าเป็นเอกชนถ้าเขาอนุญาตก็ขึ้นได้สิใช่ไหมนะฮะ
ใช่
นะหรืออาจจะมีบินโดรนบนท้องฟ้าเป็นเบอร์ยี่สิบสองอะไรก็แล้วแต่สมมตินะ
อ่าอ่าอ่า
นะฮะนะซึ่งมันก็ก็ต้องกตต้องพูดให้ชัดว่าการใช้เอ่อเทคเอ่อเทคโนโลยีแบบดังกล่าวเนี่ยมันทำได้หรือทำไม่ได้
อืมแล้วแล้วที่
ก็เขียนแซวใหม่ผมก็เขียนแซวในโพสต์ใหม่บอกว่าถ้ากกตบอกว่าทำได้เนี่ยพรุ่งนี้ผมจะไปยิงเบอร์ยี่สิบห้าที่ตึก
ครับ
ไทยคู่ฟ้ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเอ่อการที่จะยิงเลเซอร์ดังกล่าวเนี่ยกกตต้องพูดให้ชัดว่าทำได้หรือทำไม่ได้
เออเออ
นะฮะแต่กกตถ้าบอกว่าทำได้เนี่ยเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็มีคนยิงกันเยอะแยะ
อืม อื ม ถ้าเอกชนเป็นคนยิงก็เป็นเคสเดียวกันถูกไหมคะ
เออใช่ใช่คือมันขึ้นอยู่กับว่าถ้าบอกว่าเจ้าของสถานที่อนุญาตใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
มันก็ไม่ยากหรอกครับที่จะมีเจ้าของตึกไหนที่ยอมให้ขึ้นใช่ไหมครับก็ยิงขึ้นไปสินะฮะแล้วมันก็ไม่ผิดอะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเออผมก็ยิงที่บิลบอร์ดทางด่วนก็ได้นะถ้าเขาอนุญาตใช่ไหมนะ
ค่ะ
มันก็เท่ากับเป็นการโฆษณาหาเสียงป้ายยักษ์เลยล่ะนะ
ถ้าถ้าไปเป็นสมมติเราดูกำหนดข้อแล้วถ้าไม่อนุญาตแล้วมันผิด คือดูสมมติผิดหมดทุกข้อที่อาจารย์คุยอ่ะ อันนี้ถึงขั้นยุบพรรคได้ไหมคะ
ไม่ไม่ถึงครับไม่ถึงแล้วก็เป็นการติดป้ายเกินขนาดแล้วก็
ไม่ถึงเหรอ
เอ่อถ้ากกตจะว่าอย่างไรก็ตักเตือนแล้วก็ให้ยกเลิกอะไรก็ว่าไปแต่มันก็ผ่านไปแล้ว
ผิดอันแรกอาจจะผิดเรื่องการ ปิดป้ายหาเสียงหรือทำการหาเสียงไม่เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดนะครับท้องถิ่นมันมาตรา หกสิบหก แต่ว่าตอนนี้ต้องดูมาตราอีกทีนะฮะก็ผิดตามกฎหมายครับถ้าพบว่าผิดก็ผิดก็ต้องดำเนินคดีนะครับ
ปกติถ้าเป็นสถานที่ราชการแบบสามารถติดได้
ถ้าเผื่อขออนุญาตนะครับในระเบียบเราเขียนไว้ชัดนะครับต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานเจ้าของพื้นที่เช่นถ้าอยู่ต่างจังหวัดท่านจะไปติดพื้นที่อะไรก็รู้เป็นของของ กรมทางหลวงท่านต้องขออนุญาตกรมทางหลวงจังหวัดนั้นๆครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นกลางไม่เป็นกลางของหน่วยงานรัฐก็ต้อง
หน่วยงานรัฐจะเป็นผู้พิจารณาว่าถ้าเขาอนุญาตเขาก็คงจะต้องอนุญาตให้หมดเพื่อรักษาความเป็นกลางครับอันนี้เป็นการพิจารณาของแต่ละหน่วยงานตามปกติวิสัยนะครับ